บอกสามีค่ะ บอกว่าอืมหายแล้ว จากที่เคยขยับไม่ได้คิดว่าจะเดินไม่ได้ มันหายแล้ว คือตอนนั้นไปช่วยคุณย่าทำหลุมหลบภัยที่ต่างจังหวัดอะค่ะ แล้วแล้วเราต้องตักทรายใส่กระสอบ แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นไปเทิร์นบนท่ออะค่ะ มันมันมันสูงแล้วก็หนักด้วยค่ะ ก้มก้มนั่งก้มไม่ได้ไม่ได้นั่นน่ะค่ะ ก้มลงไปแล้วก็ขึ้นมาเลยอะค่ะ ไม่ไม่ได้ย่อตัวไม่ได้อะไรอะค่ะ ก็คือโก่งหลังลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาเลย ตอนแรกมันปวดตรงสะโพกก่อนค่ะ แล้วก็เริ่มลงไปที่ขา แล้วก็เริ่มเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ อาการเหมือนไฟช็อตเหมือน เหมือนมีอะไรมามามาดีดไปแรงๆอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะกล้ามเนื้ออักเสบเฉยๆ เดี๋ยวกินยาแก้คลายคลายกล้ามเนื้อก็น่าจะหาย แต่ว่าพอพอมันมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นน่ะค่ะ กินยาเท่าไรก็ไม่หายไม่ไม่รู้สึกดีขึ้นน่ะค่ะ มันไม่สามารถทำงานได้อะค่ะ ไม่สามารถที่จะทำงานปกติได้ ใช้ชีวิตประจำวันยากมากอะค่ะ ก็คือเวลาเราขยับก็คือทรมานเลยอะค่ะ เจ็บเจ็บปวดอะค่ะ ก็เลยไม่คิดจะททนนานน่ะค่ะเลยมารักษาเลยดีกว่า พอดีเจอในรีวิวเห็นโรงพยาบาลเอสรักษาเฉพาะทางเกี่ยวกับโรคกระดูกอะค่ะ ก็เลยลองมาเช็กรักษาที่นี่ดู พอดีมาเจอคุณหมอพรน่ะค่ะ เขาก็แนะนำให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ พอพอไปตรวจเจอก็บอกว่าหมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาท มันก็เลยเจ็บลงไปที่ขาอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่ามีวิธีการรักษาแบบไม่ต้องทรมานแล้วไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ ก็คือใช้เป็นวิธีการส่องกล้องอะค่ะ แตกต่างกันเยอะมากค่ะ ก็คือเหมือนเหมือนเราลุกมาเดินเข้าห้องน้ำเราก็สามารถที่จะเดินเองได้ก้าวขาไม่เหยียบลงไปได้เต็มฝ่าเท้าได้ค่ะไม่ไม่เจ็บอะค่ะ บอกสามีค่ะ บอกว่าอืมหายแล้ว จากที่เคยขยับไม่ได้คิดว่าจะเดินไม่ได้ มันหายแล้ว มันเดินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมากค่ะ รู้สึกโล่งรู้สึกดีใจ รู้สึกแบบเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาอีกทีหนึ่งอะค่ะ ก็อึ้งเลยค่ะ ว่าเขาทำได้จริงๆ
S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ